สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา Honda Scoopy i ครับ คันนี้ก็มีอาการ ขี่ไปแล้วมีอาการกระตุกนะครับผม คล้ายๆเครื่องยนต์จะดับนะครับ ขี่ไปสะดุดสะดุดนะครับผม แล้วแต่จังหวะมันจะเป็นนะครับ บางครั้งก็ขี่ดี บางครั้งก็ เบิ้ลไปก็มีจังหวะสะดุด เครื่องยนต์ก็ดับไปนะครับผม ครับ ตัวนี้เราก็ต้องมาดูที่ จุดที่เป็นจุดระเบิดของเขานะครับ คือไอ้เจ้าปลั๊กหัวเทียนตรงนี้นะครับผม ให้เราถอดดึงออกมาดูนะ เพราะว่าเราใช้งานไปนานๆมันจะขึ้นขี้เกลือนะครับผม ตรงนี้นะครับปลั๊กหัวเทียน ครับออกมาดูเลยนะครับ รุ่นนี้ชอบมีปัญหานะครับ เพราะว่าใช้ไปนานๆมันจะ เป็นขี้เกลือด้านในนะครับ ทำให้ไฟ spark กับหัวเทียนไม่สะดวกนะครับผม ดูนะครับ แกะดูนะครับ ดูนะครับมันจะเป็น รอยผุรอยไหม้ด้านในนะครับผม ทำให้ไฟวิ่งไม่ดีนะครับผม เวลา ขับขี่แล้วไอ้เจ้าปลั๊กหัวเทียนมันจะโยกแบบนี้นะครับ มันไม่แน่นติดกับไอ้เจ้าปลายตัวนี้นะครับ ทำให้รถเรา เกิดอาการสะดุดสะดุดกระตุกนะครับผม ก็ให้เราเปลี่ยนไอ้เจ้าปลั๊กตัวนี้ก็ จบข่าวนะครับผม ไม่ต้อง ทำอย่างอื่นนะครับผม ถ้าปลั๊กหัวเทียนที่ดีก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ดูด้านในจะเห็นเป็นสีทองเหลืองนะครับผม เวลาเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วก็จะแน่นนะครับ ดึงไม่ค่อยออก ส่วนเจ้าตัวนี้ก็ ครับ เสียบเข้าไปเท่าไหร่มันก็หลุดๆนะครับผม ก็ ลองเปลี่ยนดูนะครับ ถ้ารถท่านใดมีปัญหาอาการกระตุกกระตุก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม